ขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมที่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ดวงประทีปปิ่นทอง และศิลปินรับเชิญสำหรับในคืนวันนี้ครับ
อย่าคิดมาสู้กับพี่ ตอนนี้ผมกำลังมาแรง อยู่ข้างล่างอ่ะดีแล้ว
จะบ้าเหรอฉันเป็นผู้หญิงสิทธิผู้หญิงผู้ชายตอนนี้มันเท่าเทียมกันฉันไม่อยากอยู่ล่างอยากอยู่บน
ส่วนมากผู้หญิงสมัยนี้ชอบจะอยู่เหนือผัว เป็นไปไม่ได้ ให้พี่อยู่บนอ่ะพี่สุดยอดแล้วนะน้อง
ฉันจะอยู่บน ทางนี้
เก่งใช่ไหม โอ้โห เอาหน้าไปเปียกกระตูดเลยเหรอ
หน้าเก่าๆ
การแสดงของศิลปินรับเชิญครับ น้องแหวนสุภาพรกลิ่นเกษรและพระเอกรักแท้ น้องเอกำลังแสดงให้ท่านชมช่วงนี้ครับ
เกิดมาไม่เคยเจอผู้ชายจูบเลยกล้าจูบฉันละ
เฮ้ย
กล้าจูบฉันละ
โอ้ย ไม่เคยหอมนางเอกนางเอกแก้มเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มา
เอาสิ จะฟันก็ฟันเลยจะฟันหรือจะแทงก็เอาเลย
อย่างเธอนี่มันฟันไม่เข้ามันต้องใช้ด้ามแท้ ฮะ
กูขอเป็นตัวมึงได้ไหมกูให้ห้าร้อย
ทำไมคะทำไมคะอาจารย์พันธุ์
อะ
ทำไมอยากเป็นตัวน้องเอรักแท้
กูเห็นมึงเล่นแล้วกูอยากกลับบ้านไปหาเมียไงไม่รู้วะ อะ โอ้ยอย่างมึงไอ้เหี้ยแถมข้าวถังหนึ่งกูยังไม่เอาเลย